ใครเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมคะ เอามือคลำกระดูกบั้นเอวด้านหลังดู แล้วรู้สึกว่าข้างหนึ่งนูนกว่าอีกข้างหนึ่งไหม ถ้าใช่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเชิงกรานคุณบิดแล้วนะคะ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดหลังแบบไม่รู้ตัว ซึ่งแทบทุกเคสที่มารักษาที่คลินิก มีต้นตอมาจากส่วนนี้เลยค่ะ ทั้งปวดหลัง ปวดเอว ก้มไม่ได้ หรือปวดร้าวลงขา สาเหตุที่ทำให้เชิงกรานบิด ส่วนใหญ่ก็มาจากพฤติกรรมใกล้ตัวค่ะ เช่น นั่งไขว่ห้างนานๆ ยืนลงน้ำหนักข้างเดียว หรือใช้ร่างกายไม่สมดุล จนกล้ามเนื้อสะโพกกับเอวสองข้างทำงานไม่เท่ากัน ในการรักษาทางกายภาพ เราจะช่วยปรับข้อต่อและคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเกินไป ให้เชิงกรานกลับมาอยู่ในสมดุล เมื่อโครงสร้างสมดุลแล้ว การเคลื่อนไหวก็จะไม่ติดขัด กลับมาคล่องตัว และอาการปวดก็จะค่อยๆ หายไปค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าลืมป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุ เช่น หลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างนานๆ หรือยืนลงน้ำหนักข้างเดียว เพื่อไม่ให้เชิงกรานเสียสมดุลอีกค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ